รายการเปิดฟ้าประเทศไทยเป็นรายการที่คุณผู้ชมสามารถชมได้ทุกเพศทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดฟ้าประเทศไทยครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทั่วทุกๆมุมทั่วประเทศไทยเพราะเราจะทำให้คุณรู้ในสิ่งที่คุณเองอาจจะยังไม่เคยรู้และสำหรับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณวัดสุทธารามซึ่งตั้งอยู่บริเวณซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สิบเก้า ฝั่งธนบุรีครับถามว่าทำไมผมถึงได้พาคุณผู้ชมมาที่วัดสุทธารามแห่งนี้ครับเพราะเนื่องจากว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพของชาวธนบุรีและชาวบ้านในละแวกนี้ครับนั่นก็คือหลวงพ่อฉิมครับ มีพุทธลักษณะงดงามมากครับและคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าที่วัดแห่งนี้ครับยังมีคลินิกฟอกไตสำหรับผู้ป่วยที่มีปัจจัยน้อย ถ้าอย่างนั้นครับคุณผู้ชมตามผมไปชมและไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่ครับที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อฉิมครับองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดสุทธารามแห่งนี้ครับมีอายุร้อยกว่าปีแล้วครับคุณผู้ชมมีโอกาสลองมากราบไหว้สักการะแล้วมาขอพรท่านดูครับแล้วที่ท่านชอบนะครับคุณผู้ชมท่านชอบเสียงประทัดครับ
หลวงพ่อฉิมครับเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองปางมารวิชัยครับหน้าตักกว้างประมาณห้าสิบสองนิ้วเป็นพระประธานในวิหารวัดสุทธารามถนนตากสินเขตคลองสานกรุงเทพมหานครนี่เองครับโดยสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นสมัยกรุงธนบุรีหรือรัตนโกสินทร์ครับอายุก็ราวหนึ่งร้อยปีครับหลวงพ่อฉิมเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากองค์หนึ่งครับเขาว่าใครมีเรื่องเดือดร้อนสามารถที่จะไปกราบขอพรและก็บนบานท่านด้วยประทัดครับมักจะสำเร็จทุกรายแม้แต่อดีตนายกรัฐมนตรีก็ไปกราบสักการะท่านเป็นประจำครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคลินิกฟอกไตของมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ครับบังเอิญผมได้รับอนุญาตจากพระพิสารประชานาถซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ครับหลวงพ่อของผมเองเผอิญได้ให้สร้างเรือนวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติครับ สร้างใหม่เลยครับและเราครับได้เป็นรายการแรกที่มาถ่ายณสถานที่แห่งนี้ครับและบริเวณเรือนวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ครับบริเวณชั้นสองครับเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมรูปจำลองของทั้งเก้ารัชกาลซึ่งแกะสลักจากไม้สักทองครับคุณผู้ชมครับความสวยงามจะงดงามมากน้อยแค่ไหนคุณผู้ชมลองชมด้วยตาตัวเองเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราอิ่มบุญกันมาแล้วครับผมที่นี่เองครับคลินิกของมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ครับคุณผู้ชมทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในการฟอกไตแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะมากและแพงมากครับแต่สำหรับที่นี่ครับเป็นคลินิกฟอกไตที่สร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับช่วยเหลือประชาชนด้วยกันจริงๆ จะเป็นยังไงบ้างตามผมเข้าไปดูด้านในเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาในบริเวณคลินิกของมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ครับและโอกาสนี้ครับผมได้รับความกรุณาจากประธานมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ครับ พระพิสารประชานาถครับที่ท่านจะมาให้ความรู้และรายละเอียดทั้งหมดของคลินิกแห่งนี้ครับผมคุณผู้ชมครับและตอนนี้ท่านประธานมูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ครับพระพิสารประชานาถหรือหลวงพ่อที่ผมนับถืออยู่จนถึงปัจจุบันครับได้มาอยู่กับผมแล้วครับนมัสการครับ
เจริญพร
หลวงพ่อครับขออนุญาต กราบนมัสการอยากทราบที่มาที่ไปของมูลนิธิแห่งนี้ครับ
เราก่อตั้งมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีที่มีการเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์
อืม ครับผม
จากนั้นเนี่ยเราเองก็ทำงานพยายามดึงชุมชนเข้ากับวัด แล้วก็ดึงวัดเข้ากับชุมชน
ครับ
มาณบัดนี้ก็เป็นผลสำเร็จระดับหนึ่งทีนี้มาชาวบ้านเนี่ยเป็นโรคไตกันมากเราเห็นแล้วก็ทุกข์ทรมานมากก็เลยตัดสินใจประชุมคณะกรรมการมูลนิธิในที่สุดมติก็ให้เป็นโรคไตเราก็ทำโรคไตมาตั้งแต่เรามีเพียงเครื่องเดียว สองเครื่องแล้วปัจจุบันนี้เรามีถึงสามสิบเจ็ดเครื่อง สามสิบเจ็ดเครื่องปัจจุบันนี้นะแล้วก็จะมีคนมารับบริการเนี่ยวันหนึ่ง
อืม
ประมาณหนึ่งร้อยราย
หนึ่งร้อยรายครับท่านผู้ชมต้องบอกอย่างนี้ครับผู้ป่วยโรคไตอะครับคุณผู้ชมเอ่อในการฟอกไตแต่ละครั้งเนี่ยนะครับหรือการฟอกเลือดแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงมากหลวงพ่อครับแล้ว
หนึ่งร้อยราย
ในมูลนิธิเนี่ยคือหลวงพ่อก็คือช่วยเหลือกับคนที่มีปัจจัยน้อยด้วยใช่ไหมครับ
สำหรับที่นี่เนี่ยเราเก็บตามอัตภาพของผู้ป่วย
อ
มีมากเก็บืมากมีน้อยเก็บน้อย
ม
ช่วยเหลือกันไปอย่าง จากกันไป
อืม
คุณจะสังเกตได้ว่าเราจะมีเครื่องฟอกเลือดล้างไตกันในชั้นเนี่ยมีเพียงเก้าเครื่องในเก้าเครื่องเนี่ยเครื่องหนึ่งเนี่ยจะสามคนต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวัน
ต่อหนึ่งวันนะแล้วทีนี้บางคนบอกเครื่องเท่าไหร่เราบอกห้าแสนสองเขาบอกอุ้ยเขาซื้อซื้อเองได้เอาไปล้างที่บ้าน คนเข้าใจอย่างนั้นแต่แท้ที่จริงไม่ได้นะถ้าเกิดเรามีแล้วในเครื่องฟอกเลือดล้างไตเนี่ยเรามีตรงนี้ต้องมีระบบน้ำสะอาด
ครับ ใช่ครับ
พอมีระบบน้ำเสร็จเครื่องเนี่ยจะต้องไปต่อกับระบบน้ำจากนั้นจะต้องมีพยาบาล โรคไตผู้เชี่ยวชาญโรคไตต้องมีอายุร อายุรแพทย์โรคไตมีผู้ช่วยพยาบาลทุกอย่างต้องมีครบหมดเลย ฉะนั้นเนี่ย เราไม่เป็นดีที่สุด
แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยด้วยเครื่องเนี่ยมันมีจำกัดแล้วผู้ป่วยเนี่ยก็คือจะต้องมาเวียน ฟอกเลือดฟอกไตเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งก็คือประมาณสามครั้งใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ไม่นะบางท่านเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง
อืม
จากอาทิตย์ละครั้งก็มาเป็นอาทิตย์ละสองครั้งจากสองครั้งก็มาเป็นสามครั้ง
อืม
ญาติโยมต้องต้องเข้าใจแล้วคุณต้องเข้าใจว่าเขาจะเป็นคิวว่าวันจันทร์คู่วันพฤหัสอังคารคู่ศุกร์พุธคู่เสาร์
อืม ครับ
สภาพอย่างนี้ถ้ามากแล้วก็จะต้องเป็นวันจันทร์พุธศุกร์ออกมาสภาพอย่างนี้
อืม
ของเราเนี่ยเก็บตามอัตภาพ ใครจะมาฟอกเลือดล้างไตของเราเนี่ยจะเก็บครั้งละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสี่ครั้ง จากสี่ครั้งนั้นต่อไปก็เก็บเหลือพันบาท
อ
อีกสี่คืรั้ง
ม
จากนั้นก็จะเหลือแปดร้อยบาท
ครับ
หกร้อยบาทห้าร้อยบาทจนไม่เก็บเลยเพราะเขาไม่มีจะให้เราแล้ว
อืม ถ้ามีโอกาสครับมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อฉิมที่นี่แล้วลองมาที่คลินิกนี้ดูก็ได้ครับมาช่วยเหลือกับผู้ป่วยนะครับแล้วก็มาเอาง่ายๆคือพูดกันตามภาษาชาวบ้านคือเหมือนกับประมาณว่าเรามาช่วย ประชาชนเพื่อนร่วมประเทศของเรานั่นเองครับให้อยู่ได้แล้ววันนี้ครับผมต้องกราบนมัสการขอ
เจริญ
ขอบพระคุณครับ
เจริญพร
และก่อนที่เราจะไปพบกันช่วงหน้าครับคุณผู้ชมผมมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดวันอาทิตย์ครับในกรณีที่คุณผู้ชมที่เกิดวันอาทิตย์ต้องการที่จะกราบพระประจำวันในเรื่องของสุขภาพและจุดมุ่งหวังครับคุณผู้ชมผมแนะนำให้คุณผู้ชมไหว้พระนะครับปางประจำวันจันทร์ครับผม จะส่งเสริมในเรื่องคุณผู้ชมในเรื่องของสุขภาพและก็จุดมุ่งหวังและที่สำคัญครับของไหว้ครับแนะนำให้ไหว้ด้วยผลไม้ห้าอย่างครับแต่ต้องเป็นผลไม้ที่มีสีเหลืองนะครับอย่างเช่นกล้วยสุกหรือมะม่วงนั่นเองครับ แล้วหลังจากที่คุณผู้ชมถวายพระแล้วก่อนที่จะลาครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมขอพรท่านนิดนึงครับว่าผลไม้นี้ส่วนหนึ่งขอเก็บไว้ทาน เองนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้มีปัจจัยในการดำเนินชีวิตแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยให้นำไปให้ทานครับคุณผู้ชมและบุญใดที่เกิดจากทานนั้นเราก็ถวายแด่พระพุทธองค์ทั้งหมดครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมได้ทั้งบุญได้ทั้งความรู้เลยครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้ครับช่วงหน้าครับเปิดไอเดียผมจะพาคุณผู้ชมไปที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครับไปดูปลาทูตัวใหญ่ๆและที่สำคัญประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่สามารถเพาะพันธุ์ได้ครับช่วงหน้าเปิดไอเดียพบกันครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง แอล เอ Girl by Playmax
คุณผู้ชมครับช่วงเปิดไอเดียวันนี้ครับผมผมพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสาครครับซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับถามว่าทำไมผมถึงมาที่นี่เพราะที่นี่ครับคุณผู้ชมเป็นที่แรกในประเทศไทยและที่แรกในโลกครับที่สามารถเพาะพันธุ์ปลาทูได้ในระบบปิด ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นคุณผู้ชมตามผมเข้าไปดูเลยครับ คุณผู้ชมครับผมเจอแล้วครับลูกปลาทู แต่คราวนี้ผมอยากเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับแล้วอยากรู้ว่าเขาเพาะพันธุ์กันอย่างไร เอางี้ดีกว่าครับคุณผู้ชมครับถ้างั้นเราไปหาผู้เชี่ยวชาญท่านนี้กันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ก้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือพี่ก้อยครับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ดูแลในศูนย์วิจัย
ค่ะ
และพัฒนาประมงชายฝั่งผมพูดไม่เคยถูกนะครับคุณผู้ชมและนี่ครับพี่ก้อยกำลังให้อาหารปลาทูครับ
พัฒนาประมงชายฝั่ง <laughs> ปลาทูค่ะ ใช่ค่ะ
พี่ก้อยครับปลาทูอันนี้เนี่ย คือเราจับมาจากธรรมชาติก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นปลาทูอ่าเป็นปลาทูวัยหนุ่มสาวอะค่ะ ที่เรารวบรวมมาจากธรรมชาติ
อือหือ
ก็คือจากโป๊ะที่ของชาวประมงอะค่ะ ที่เขาออกไปจับปลาทำการประมงปลาทูเนี่ยแหละค่ะ
อืม
และเราได้รับความร่วมมือจากชาวประมง น่ารักมาก
ก็คือขอความร่วมมือเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวกำลังรุ่นรุ่นมาวิจัยว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเพื่อแล้วเนี่ยก็คืออาหารพวกเนี้ยก็คือเรามีไว้ขุนเขาอะค่ะเพื่อให้เขามีความพร้อมในการที่จะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับ แล้วทราบมาว่าที่นี่คือที่แรกคุณผู้ชมครับที่นี่คือที่แรกครับที่สามารถเพาะพันธุ์ปลาทูได้ในระบบปิด
กับเรา ค่ะใช่ค่ะถูกต้อง
คำว่าระบบปิดครับพี่ก้อยอธิบายคุณผู้ชมฟังนิดนึงระบบปิด
ระบบปิดก็คืออย่างเท่าที่เราเห็นนะคะปกติปลาทูเนี่ยเขาจะต้องอาศัยอยู่ในทะเลใช่ไหมคะท้องทะเลกว้างน่ะอย่างนั้นนะคือเป็นอ่ามันเหมือนลักษณะของทะเลเปิดเป็นระบบเปิดแต่ในเมื่อเราจับขึ้นมาอยู่ในถังเนี้ย
อืม
นั่นแหละคือระบบปิดแต่ถามว่ามันจะอยู่อย่างนั้นเฉยๆได้ยังไงโดยที่เราไม่ได้ผ่านการ บำบัดน้ำควบคุมคุณภาพน้ำมาก่อนเลยฉะนั้นเพื่อความเหมาะสมเราก็ต้องมาเซตให้เขาอยู่ในระบบก็คือ
อือหือ อืม
พวกด้วยเครื่องเนี่ยค่ะ
มีระบบกรองน้ำ
ใช่
อันนี้คือใช่ที่เขาเรียกว่าโปรตีน
เครื่องกรองน้ำ
skimmer
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เอาไว้กรองพวกเมือกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาจะมีหน้าที่ ดึงเมือกโปรตีนที่จับอยู่ที่ผิวน้ำเนี่ยค่ะดึงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็จะเห็นว่าทางนู้นจะเป็นถังกรองชีวภาพอีกถังหนึ่ง
คุณผู้ชมครับ ผมได้ทราบข้อมูลมาจากพี่ก้อยอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของหลังจากที่ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้ว
ค่ะ
นานไหมครับกว่าเขาจะเริ่มผสมพันธุ์
ก็คือจากพ่อแม่พันธุ์ที่ที่เรา
ได้มา
พร้อม อ่าที่เราได้มาเนี่ยค่ะจะเตรียมพร้อมอยู่ที่ประมาณสามเดือนเป็นอย่างต่ำ
ครับ
แต่หกเดือนนี่ก็คืออย่างมากสุด
อื
พอเขาพร้อมแล้วเนี่ยเราก็จะเอาขึ้นมาอยู่ในระบบปิดแบบนี้
ม ครับ
อ่าเพื่อว่าเราจะได้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ได้ขุนอาหารเขาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ทราบมาว่าหลังจากที่ได้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีการพักฟื้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพาะพันธุ์ได้เป็นผลสำเร็จแล้วด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเราประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์เมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะช่วงเดือนอ่า
ครับ
กันยายนที่ผ่านมาเมื่อวันที่
กันยายน
สิบเอ็ด กันยายนเนี่ยค่ะสองห้าห้าสี่ค่ะปลาทูได้ออกไข่เข้ามาชุดแรก
รุ่นแรกเลย
ใช่สร้างความตื่นเต้นให้กับท่านผอและทีมงานเพาะเลี้ยงเป็นอย่างมาก
เยอะไหมครับจำนวนไข่
ตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ฟอง
สองหมื่นฟองครับท่านผู้ชมสองหมื่นฟอง
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วสามารถฟักเป็นตัวด้วย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อื
อืมจากนั้นเราก็ต้องเอ่อทดลองหาวิธีในการอนุบาลเรื่อยมาเพราะว่าอย่างที่ทราบกันคือยังไม่มีใครเคยประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงมาก่อนดังนั้นมันก็เลยไม่มีตำราบอกว่าเราจะต้องอนุบาลลูกปลาทูยังไง
ม อืมอืม แล้วพี่ก้อยดูแลยังไงอะครับ
โอ้ก็ต้องอาศัยว่า อ่าใส่ความเอาใจใส่เข้าไปเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ในส่วนของอาหารนะครับพี่ก้อยเราคิดเองคิดค้นกันขึ้นมาเองเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะสูตรอาหารเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งของเราอะนะคะ ในตัวอาหารเนี่ยจะประกอบไปด้วยหมึกสดกุ้งสดเพียงทรายสาหร่ายสไปรูไลน่าเป็นหลัก
เป็นไงครับคุณผู้ชมบำรุงกันอย่างดีครับมีทั้งเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกแล้วก็สาหร่าย
ค่ะ ค่ะ
ง่ายว่าหลังจากที่ทำปุ๊บเนี่ยคือปลาก็กินเลย
ใช่ค่ะเพื่อความสดใหม่แล้วก็เพื่อด้านคุณค่าทางโภชนาการที่สมบูรณ์
แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเลย
อ่าใช่ค่ะถูกต้อง
เอาละครับคุณผู้ชมคราวนี้เราเห็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กันแล้วเดี๋ยวพี่ก้อยครับจะพาฟ้าไปดูว่า ลูกที่เพาะพันธุ์แล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงน่ารักไหมโตไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นภาพที่เจ้าลูกปลาทูครับกำลังจะลืมตาขึ้นมาดูโลกนั่นเองครับโดยเจ้าลูกปลาทูนะครับกำลังเบียดตัวเองครับออกมาจากไข่หลังจากที่ออกจากไข่มาได้เพียงสิบวันครับก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอย่างนี้แหละครับ
และที่นี่เองครับคุณผู้ชมเป็นผลผลิตจากการเพาะพันธุ์ปลาทูในระบบปิดครับคุณผู้ชมพี่ก้อยครับทีแรกผมสงสัยมากเลยว่าอุ้ยทำไมน้ำขุ่นจังเลยน้ำไม่สะอาดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
สรุปมันคือ
มันคือน้ำดิบธรรมชาตินะคะ ที่เราดึงเข้ามาจากทะเลเลยผ่านการตกตะกอนหนึ่งหนเพื่อให้เขายังมีพวกธาตุอาหารพวกแพลงก์ตอนอยู่อย่างสมบูรณ์เราจะได้ใช้ เลี้ยงอนุบาลลูกปลาให้เติบโตขึ้นนะคะ
อื ม เหมือนกับให้เขาคุ้นเคยกับน้ำธรรมชาติด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ค่ะก็ประมาณหนึ่งแล้วก็
ก็คือเรามีทั้งอาหารเสริมให้แล้วก็เป็นอาหารที่มากับน้ำ
ใช่ ใช่ถูกถูกต้องค่ะเพราะว่าเหมือนเราเลี้ยงปลาเราก็ต้องพยายามเลียนแบบธรรมชาติของเขาให้มากที่สุดด้วยอย่าฝืนเขามากค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบโตมาไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย
โดยธรรมชาติ อื ม แล้วมีโอกาสที่จะปล่อยสู่ธรรมชาติไหมครับ
มีโอกาสในอนาคตนะคะถ้าเราสามารถผลิตได้จำนวนมากๆขึ้นต่อปีเนี่ยเราก็อาจจะมีโครงการปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตามแหล่งป่าชายเลนเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่มัน หดหายไปอะค่ะ
สุดท้ายครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบพระคุณพี่ก้อยมากๆอีกครั้งหนึ่งครับพี่วันนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ
สุดยอดครับได้เห็นปลาทูตัวเป็นๆครับ
ค่ะ
ตั้งแต่โตมาอายุจะสี่สิบปีครับยังไม่เคยเห็นปลาทูเป็นๆเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ยังไงต้องขอบพระคุณพี่มากครับ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการครับเปิดบ้านสานความสุขที่ผ่านมาเนี่ยผมพาคุณผู้ชมไปดูฮวงจุ้ยบ้าน ไปดูฮวงจุ้ยคอนโดแต่วันนี้ครับเป็นพิเศษเลยครับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับโรงเรียนกวดวิชา Match House ผมจะพามาดูว่าฮวงจุ้ยของสถาบันกวดวิชาจะมีผลอะไรกับเด็กนักเรียนหรือเปล่าตามผมเข้าไปดูด้านในเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ฟ้าเข้ามาอยู่ภายในโรงเรียนกวดวิชา Match House ที่นี่แล้วครับส่วนรายละเอียดเนี่ยฟ้ารู้มาแค่นิดเดียวเองครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ครับฟ้าคงต้องมาขอความรู้จากท่านผู้เชี่ยวชาญที่ยืนอยู่ข้างๆฟ้าแล้วครับอาจารย์สมบูรณ์ครับผมอาจารย์สวัสดีครับฟ้าขอทราบนิดนึงครับว่าที่นี่เนี่ยมีการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ที่จริงแล้วโรงเรียนของเราเน้นเน้นการเรียนที่เป็นกลุ่มเล็กสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะให้เด็กประทับใจก็คือเข้ามา test test กับคุณครู
อ๋อสามารถมีการเทสก่อนได้
อ่ามีมีทดลอง test ได้ครับมามา
อื ม
มาเรียนก่อนว่าเออชอบคุณครูไหม ถ้าชอบอ่าถ้าชอบแล้วเรามาคุยกัน
โอ้มีอย่างนี้ด้วย ค่อยมาเรียนกัน
มาพัฒนากันว่าเราเราจะพัฒนาได้อย่างไรครับ
ครับผมแล้วเด็กที่เข้ามาครับมีการจำกัดอายุไหมครับ
เรารับตั้งแต่เด็กเล็กครับตั้งแต่ประถมนะครับประถมจนถึงมัธยมมปลายนะครับบางทีลูกศิษย์เราจบมปลายไปแล้วเรียนมหาลัยก็ยังกลับมาอาจารย์ช่วยเหลือนะครับใช่ครับ
ประถมเลย ดังนั้นคือเอาง่ายๆว่าถ้ามาที่นี่
เราพร้อม
พร้อม
ครับเราพร้อมทั้งสถานที่เกณฑ์ว่าเราสอนเนี่ยกลุ่มเราเล็กๆไม่ใหญ่ฮะ
ครับ
สิบกว่าคนสิบห้าคน
อืม สำหรับที่นี่ครับยังมีรายละเอียดอีกมากมายครับพอดีว่าอาจารย์สมบูรณ์ครับเดี๋ยวต้องไปสอนต่อเพราะว่ามีเด็กนักเรียนรอท่านอยู่เยอะเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างส่วนสำหรับตอนนี้ครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับสำหรับข้อมูลดีๆ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราได้คุยกับอาจารย์สมบูรณ์ไปแล้วนะครับว่าเด็กที่มาที่นี่เนี่ยถ้ามากวดวิชาที่โรงเรียนกวดวิชาแมทช์เฮาส์ที่นี่แล้วเนี่ยจะได้อะไรกลับไปบ้างตอนนี้ครับผมมีผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งครับอยู่ข้างๆผมแล้วคุณเอ็กซ์ครับผมสวัสดีครับคุณเอ็กซ์ครับเห็นคุณเอ็กซ์บอกว่าเด็กนักเรียนที่มาที่นี่เนี่ย มาแล้วเนี่ยจะได้อะไรดีๆกลับไปบ้าง
เด็กนักเรียนที่มาเรียนที่เนี่ยนะครับหนึ่งคือในเรื่องของความรู้ได้แน่นอนวิชาการนะครับแต่ว่าโดยปกติทั่วไปโรงเรียนหรือสถาบันเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ ไอ คิว อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าของเราเนี่ยจะเน้นอีก อันหนึ่งที่เป็นพิเศษนะครับก็คือควบคู่กับ ไอ คิว ไปนั่นก็คือ อี คิว นั่นเอง
คุณเอ็กซ์ครับ มีเรื่องอะไรจะถามผมผมเปิดโอกาสให้ถามเลยอะ
อ่าได้ครับก็
โอเคครับ
อันดับแรกนะครับผมที่จะถามก็คือว่าจะทำยังไงให้สถาบันนะครับของแมทเฮาส์เนี่ยมีเด็กนักเรียนเพิ่มมากขึ้นครับผม
คืออย่างนี้ครับคุณเอ็กซ์ด้วยความที่สถาบันแห่งนี้เนี่ยมาใช้สีที่เป็นสีของเจ้าที่ของที่นี่ นะครับนั่นก็คือสีเขียว
เดี๋ยว
อืมมันเลยทำให้จำนวนของคนที่เข้ามาเรียนเนี่ยเข้ามาเรียนเป็นพักๆสำหรับสถาบันแห่งนี้เนี่ยผมแนะนำก็คือสีที่ดีของสถาบันแห่งนี้ นะครับก็คือสีแดงกับสีชมพูนะครับแล้วสีที่จะทำให้เด็กนักเรียนที่เข้ามาแล้วเรียนเก่ง สำหรับที่นี่คือโทนสีก็คือเทาดำน้ำตาล แล้วส่วนในเรื่องของการที่อยากให้เด็กนักเรียนเข้ามามากขึ้นง่ายมากคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมาย พรมผืนเดียวปูหน้าสถาบันเนี่ยก็สามารถช่วยได้แล้วครับเรื่องพวกนี้ครับมันไม่ใช่เรื่องที่งมงายมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่สามารถที่จะมาพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นคือเราจะแก้ยังไงเราก็แก้ด้วยการเอาธรรมชาติเข้ามาแก้เท่านั้นเองนะครับ
ได้แล้ว
ไอ้ประเภทที่ว่าเอาไอ้นู่นมาตั้งเอาไอ้นี่มาตั้งแล้วมันจะแก้ได้เนี่ย ผมไม่เคยเจอเลยครับนะครับมีคำถามอะไรอีกไหมครับคุณเอก
อยากจะเรียนถามนะครับว่าจะทำยังไงให้นักเรียนแล้วก็พนักงานของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้น
ความสัมพันธ์และความสำคัญของคนในที่ทำงานหรือสถาบันต่างๆเนี่ย สำคัญมากๆเลยครับดังนั้นที่นี่ครับผมบอกเลยว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยครับ มีนิดเดียวก็คือไม่ค่อยพูดกัน ดังนั้นเนี่ยครับเวลามีอะไรเนี่ยกล่าวทักทายกันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเวลาครูที่คุยกับลูกศิษย์ อ่าพอได้คุยกันมีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ย มันจะมีความเข้าใจมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นก็เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนในสถาบันหรือว่าจะเป็นลูกศิษย์กับครูอะไรอย่างเงี้ยวิธีนี้ฮะเป็นวิธีที่ จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันอบอุ่นมากขึ้น โดยปกติมันอบอุ่นอยู่แล้วแหละสำหรับที่นี่นะครับ แต่มันจะทำให้ดีมากขึ้นกว่านี้ ผมสรุปง่ายๆครับคุณเอ็กซ์ พูดคุยให้มากขึ้น นะครับ มีอะไรปรึกษากัน มีอะไรช่วยเหลือกัน ซึ่งจริงๆมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า จังหวะการพูด มันน้อยลงแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพียงแต่ใช้เวลาใช้โอกาสนะครับ ทุกอย่างความอบอุ่นความสัมพันธ์ก็จะมีมากขึ้น เอาละครับ พูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตให้คุณเอ็กซ์พาผมเข้าไปดูบรรยากาศภายในมันดีกว่าว่า มีน้องๆเนี่ย มาฝึกมากวดวิชาอะไรที่นี่เนี่ย แล้วเขามีความสุขแค่ไหนนะครับ เชิญคุณเอ็กซ์พาผมไปเลยดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับฮวงจุ้ยของโรงเรียนกวดวิชา Match House แห่งนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้ามีโอกาสลองพาบุตรหลาน มาทดสอบที่นี่ได้นะครับ แล้วก็เราได้รับสิทธิพิเศษครับจากเจ้าของสถาบันแห่งนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับได้ชมรายการนะครับ แล้วสนใจอยากจะลองนำบุตรหลานเนี่ย เข้ามาทดสอบหรือเข้ามาเรียนกับที่นี่ ที่นี่มีสิทธิพิเศษเป็นส่วนลดให้ในราคาพิเศษเลยครับ ลองติดต่อเข้ามาที่สถาบัน โรงเรียนกวดวิชา Match House ได้ทุกสาขาเลยครับ และสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณเครื่องสำอาง แอล เอ Girl by Playmax ครับ เสื้อผ้าสวยๆครับจากร้านกินรายูเนียนมอลล์ชั้นสองนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อกับรายการนะครับ หรือว่าเข้าไปดูรายการย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอเพนไทยแลนด์ทีวี ครับ หรือถ้าในกรณีที่อยากจะพูดคุย ส่งฮวงจุ้ยมาปรึกษากันนะครับ หรือจะติดต่อไปดูฮวงจุ้ย ก็คือไปถ่ายทำรายการเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่งมาได้ที่ open thailand tv at hotmail dot com หรือถ้าไม่สะดวกครับ โทรมาคุยกับผมก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า สอง สอง หก แปด แปด ครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการเปิดฟ้าประเทศไทยได้ทางสถานีไทยทีวี Global Network แห่งนี้ครับ ทุกวันศุกร์ครับ สิบห้านาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที แต่ถ้าพลาดชมไม่ทันครับ ทุกเช้าวันเสาร์ครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาก็ยังสามารถติดตามชมได้ครับ เพราะที่นี่ครับรายการเปิดฟ้าประเทศไทย รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมรู้ในสิ่งที่คุณผู้ชมเองอาจจะยังไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ คุณครูครับ